พวกผมจะมาเป็นนินจาครับผมมีวิชาตัวเบา
หายตัวไปเลย
หายตัวหาย
แยกร่าง
แกล้ง Free Running นะครับผม
ไปพี่ เฮ้ยเฮียเอาจริงเหรอ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพวกเรานินจาแฝดสยอง Channel ครับผมดูการแต่งตัวของเราวันนี้เรามาเป็นแบบอะไร
อ่า
โจรนี่อะไรอ่ะคนข้างหลังมันส่งมาเราก็คือมันสิวันนี้พวกผมจะมาเป็นนินจาครับผมแล้ววันนี้ได้ติดต่อ
เฮ้ย
Free Running มาคนหนึ่ง
เราอะคิดแผนอะไรดีๆออกก่อนอ่ะเริ่มจากมีไอเดียคิดแผนออกว่าแบบถ้าเราแบบว่าเป็นนินจาแล้ว
ใช่ อืมใช่ เออ
ท้าแข่ง Free Running
มีวิ มีวิชาตัวเบา
หายตัวไปเลย
หายตัวหายหายตัวเลยเป็นนินจาของแท้เลย
เออ แยกร่าง
เราก็เลยจะมาท้า Free Running วันนี้มาแบบว่าเอา Free Running อ่ะมาสอนเราก่อนแล้วก็พอสอนเสร็จปุ๊บอ่ะเราจะท้าท้าแข่งจากจุดเริ่มต้นไปจุดจุดหมายอ่ะวิ่งอ่ะวิ่งแข่งอ่ะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเมืองทองพอผมท้าแข่งปุ๊บใช่ไหมผมจะรออยู่ที่เส้นชัยเลยคลิปนี้จะเป็นการแกล้ง Free Running นะครับผม
ก็คือสลับตัวนินจาสลับตัวแกล้งคน
เออสลับตัวเออนี่ใช่ Free Running ก็คือเรื่องความไวแน่นอนเขาไวอยู่แล้ว
แต่เราจะชนะด้วยวิธีการโกง
ถ้าเรา ใช่ถ้าเราไม่โกงเราก็แพ้ไงทุกคนวันนี้เราเลยติดต่อ
เออใช่
Free Running มาแล้วก็มาฝึกวิชา
ตอนนี้เขายังไม่มา
เขายังไม่มา
เรามาเซตเซตก่อนเรียบร้อย
เซตฉากเซตฉากว่าเราจะวิ่งไปทางไหนดีแล้วก็กดแอบตรงไหนอ่าเดี๋ยวตอนนี้เรารอ
อืม
Free Running มาแล้วเราก็มาฝึก Free Running กันเลย
อ่าลืมบอกไปว่าเดี๋ยวตอนเราฝึกเราก็จะฝึกแค่คนเดียวเราจะทำไม่ให้เขารู้ว่าเรามีสองคน
เอางี้ว่าระหว่างที่เรารอ Free Running เราพูดถึงเรื่องนินจาวันนี้เรามาเป็นแบบนินจาแบบอารมณ์แบบหนึ่งไล่ล่านินจาโนหนึ่ง
อ่า หนึ่งในใต้ล่า เราแม่งโนหนึ่งอยู่แล้วเราสองคนน่ะ
อืมใช่ ใช่เราจะมาแกล้งนะครับแล้วก็อารมณ์แบบหนึ่งในใต้ล่าเหมือนเหมือนอะไรนะ
อ่าเหมือนเกม Moonlight Blade
อ๋อเกม Garena Moonlight Blade
อ่าใช่
มันมีเกมแนวอะไร
ท่องยุทธภพสุดอิสระครับผม
อารมณ์เดียวแบบกับเราเลยนะ
ก็นินจาก็ท่องยุทธภพสร้างมาจากนวนิยายของจีนชื่อดังเรื่องขอบฟ้าจันทราดาบของโกเล้ง
เออ ใช่อ่าแล้วก็ใครที่อยากเป็นหนึ่งในใต้ล่าแบบพวกเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดและเล่นเกมกันได้ Garena Moonlight Blade นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
จะซ้อมอะไรอ่ะ
อันนี้วิชาติดตัวดูวิชาติดตัว เป็นไง
ขออีกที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 ได้ไหม
กำแพงยุบเลยนะ กำแพงยุบเลยนะ
ขออีกทีได้ไหมกำแพงมันไม่เห็นนะ
ดูฮะเดี๋ยวขึ้นขึ้น ซี จี กำแพงร้าวเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
เอาวิ่งไต่สองที่ ดูดูดู เฮ้ยเอายืนเฉยเอายืนเฉย
เอ้ยเอ้ย
นี่ครับระหว่างที่เรารอ Free Running มานะครับเรามาฝึกวิชานินจากันเองก่อน
มึงยืนเลยมึงยืนเลย
โอ้ยเกินปุยมุ้ยเอาอันนี้ กูรอนานละ
เฮ้ย เฮ้ยเหลือจะเชื่อ
เฮ้ยเปล่าวะ
อย่างนี้ไม่ต้องฝึกแล้วมั้ง
เดี๋ยวรอนัก Free Running มาใหม่แล้วเราจัดจัดเต็มเนี่ยให้เขาฝึกให้เราก่อน
รอไปแกล้งเหรอ อ๋อ
มา let's go
เอาละครับทุกคนตอนนี้เอ่อ Free Running ของเรามาถึงแล้วนี่ตอนนี้นี่เอา เฮ้ย เฮ้ยผมอยากเป็นแบบนี้
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีแนะนำตัวก่อนครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อแฝดนะครับผม
เอ้าชื่อแฝดเอ้าแสดงว่ามีฝาแฝดอะดิ
ใช่ครับมีฝาแฝด
อ๋อวันนี้มาคนเดียวเหรออ๋อโอเค
ใช่ครับวันนี้มาคนเดียว
มาวันนี้ผมอยากให้อ่าพี่สอนผมหน่อยว่าผมจะเป็นนินจาแล้วแบบว่าพื้นฐานของนินจาเบื้องต้นอ่ะมันควรแบบว่ากระโดดอะไรแบบ movement อิสระ ความพลิ้วไหวอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเมื่อกี้
แบบเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหม
ได้เลยอ่า
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะจัดให้
เฮ้ยได้ด้วยเหรอแบบเมื่อกี้นะ
สอนให้เลย step by step เลยครับ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าตอนเนี้ยผมเป็นนินจาสิ่งที่ติดตัวผมคือวิชาตัวเบาผมจะมีความตัวเบามากอ่าคือพี่ฝึกอะไรจริงๆอ่ะผมว่าผมน่าจะทำได้หมดอ่ะ
อืม อืม อย่างนี้น่าจะมีความได้เปรียบกว่าคนอื่น
พี่มีด่านให้ผม อ่าฝึกสักกี่ด่านดี
ประมาณห้าด่าน basic ครับผม
ห้าด่าน basic เดี๋ยวถ้าผมฝึกเสร็จเดี๋ยวผมขอท้าท้าพี่อ่ะแบบแข่งเลย จาก ตรงนู้นถึงตรงนู้นใครถึงก่อนชนะอ่าแล้วมันจะมีของรางวัลอยู่ตรงเส้นชัยด้วยอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า
อ่า ได้เลยครับได้เลยครับด้วยความยินดีเลย
ครับผม
โอเค
อ่าไปทุกคนลุย
ครับผม
เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ด่านทดสอบแรกก็คืออันนี้พี่จะให้ผมฝึกอะไรครับ
อ่าจะให้ฝึกลงจากที่สูงครับ ด้วยการ landing ด้วยปลายเท้าและใช้มือช่วยกระจายน้ำหนัก ใช่
อ๋อคือกระโดดลงไปแล้วก็ใช้มือช่วยด้วย
ใช่กระโดด ใช่กระโดดลงมาแนวดิ่งเลย แล้วก็ใช้มือกับเท้าเราช่วยเบรก
ประมาณไหนดีกว่าผมนึกภาพไม่ออกอ่ะพี่โชว์เลย
ได้เลยครับ ประมาณนี้กระโดดลง
เหมือนมันง่ายทุกคน เหมือนมันง่ายนะแต่จริงๆอ่ะมันดูแบบว่าไม่ง่ายเท่าไหร่เดี๋ยวผมใส่แว่นแอคก่อน ด่านแรกพี่คือแบบเราต้องกระโดดปลายเท้าก็ลงปลายเท้า
ใช่ ใช่ ย่อลงมาแล้วก็มองจุดที่จะลงครับผมเสร็จปุ๊บลงด้วยปลายเท้า แล้วก็ใช้มือช่วยเบรก
เฮ้ย เฮ้ยมันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่เฮ้ย
นุ่มนวลมากครับ นุ่มนวลมาก
ลองลองสูงกว่านี้ดีกว่าลองลองสูงกว่านี้หน่อยดีกว่านี่ตรงนี้ตรงนี้สูงหน่อยนี่ขึ้นนะพี่เนี่ย
อ่ะฝึกขึ้น
ขึ้นเนี่ย
ท่าที่สองเลยอ่ะห้าขึ้นก่อนนะ
โอเคท่าขึ้น
ขึ้น
โอเค วิธีขึ้นนะครับ ใช้มือสองมือ ในกรณีที่สูงประมาณหน้าอกอย่างนี้ขึ้นง่าย กระโดดขึ้นได้เลย ใช่ แต่ในกรณีที่มันสูงเกินไปให้เราใช้เท้าช่วยครับ วางเท้าลงมา step แบบนี้ วางมือแต่ปุ๊บกระโดดขึ้นมา ใช้เท้าดันไว้ ไม่ให้หน้าอกเรากระแทกแต่ปุ๊บ เอาขาข้างหนึ่งก้าวเหยียบขึ้นมาครับผมแล้วยืนขึ้นมาแค่นี้เลยง่ายๆ
แค่นี้เลยง่ายๆธรรมดามา
เรามีวิชาตัวเบาดิ
เฮ้ยมันได้ปะเนี่ย
ได้ได้ได้
พริ้วไหวมากครับพริ้วไหวมาก
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยผมนะผมตัวเบาอ่ะนะ
สุดยอด
ผมตัว
อ่ะ
สุดยอด
เบาพี่เอาด่านที่สามเลยแล้วกัน
โอเคครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านที่สามของเราผมรู้สึกว่ามันเสียวๆนิดนึง <laughs> ดูดิ
ใช่สถานที่ฝึกมันก็จะน่ากลัวนิดนึง
แต่ไม่เป็นไรผมเก่งอยู่แล้วผมเป็นจอมยุทธไงผมเป็นจอมยุทธมันก็จะเก่งนิดนึงอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้จะเป็นสิ่งกีดขวางระดับเอวใช่จะเราสามารถวิ่งผ่านไปโดยที่ใช้มือช่วยปัดใช้แรงกระโดดข้ามแค่นิดเดียวใช่แต่ว่าจะใช้มือช่วยไม่โดนเลยเอามือแปะอย่างเดียว
ตัวเราไม่โดนเลยเอามือ พี่ว่าผมจะตกไหมตรงนี้
เอ่อ ไม่ตกแน่นอนครับไม่ตกแน่นอน
พี่ถ้าตกไปผมก็ไม่ตายนะเพราะผมมัน
อ่าแน่นอนมีตัวเบา
ใช่พี่ <laughs> ไหนพี่ลอง sample ให้ผมดูก่อนว่ามันประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวผมลงก่อน
ได้เลยครับอันนี้จะเป็นท่า basic ใช้มือหนึ่ง
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรออันนี้คือตัวเบาเลยนะ
อ่า
เฮ้ย
ยอดเลย
จริงๆผมว่าพี่แพ้ผมแน่นอนอ่ะวิ่งแข่งอ่ะด่านที่สี่
ด่านที่สี่จะเป็นอ่าการกลิ้งครับผม rolling ซับแรงกระแทกโอเค
ม้วนกับพื้นเนี่ยนะ
ใช่ม้วนกับพื้นครับผม
อ๋อ
ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างใช่ไหมพี่ไปพี่พี่ลงไปก่อนนะครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวคุณจะสลับไก่โบ๊ทให้โบ๊ทมาฝึกบ้าง อะไรไปไปฝึกมันเหลือมันเหลืออยู่ห้าที่สี่ห้าห้า
อ๋อ แบ่งให้กูไปฝึก
ให้กูไปฝึก
อ๋อเขาจับกูจำไม่ได้หรอกงั้นไปไหนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยฝึกด่านนี้ฝึกข้างนอก
อ๋อข้างนอก
เออ
เขาเอ้ยมันจับกูไม่ได้หรอกมั้ง
ยากยาก
ยาก
เนี่ยด่านนี้ฝึกตรงนี้
ไหนอยู่ตรงไหน
ข้างนอกนี้ข้างนอกนี้
ข้างนอกนี้เลยเหรอ
เออ
แล้วเขาอยู่ไหนแล้ววะ ด่านต่อไปด่านอะไรครับ
โอเคอ่ะด่านต่อไปจะเป็นอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูหนึ่งรอบกระโดดลงปุ๊บ
เฮ้ยอย่างนี้ตัวผมไม่แตะพื้นเลยนะเพราะตัวผมเบา วิชาตัวอะไรก็เบา อ่ะขออีกทีครับเมื่อกี้
อ่ะวิธีทำนะครับผม
โดดลงปุ๊บอ่ะ
ใช่วิธีทำพอกระโดดลงมาปุ๊บ เอามือ สองข้างครับผม
อ่ะ
เข้ามาวางไว้รวมไว้ด้านซ้ายด้านเดียวกันเสร็จปุ๊บใช้หัวไหล่ขวาด้านหลังนะครับผมด้านหลังไม่เอาหัวไหล่กระแทกกลิ้งลงไปเลยครับข้างๆม้วนอย่างนี้
ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ อ๋อ ไอ้ เมื่อคุณกิ้งมันลูกหมาเลยอะกระโดดลงเบา
ปั๊บ
เอาลงปุ๊บ
อะไรอะไรลง
เนี่ย
ดีครับดีมากเลย
ไอ้ที่ตัวมันคุณกิ้งไม่เท่เหมือนเขาวะ
ขออีกทีได้ไหม
ขออีกทีขออีกทีขอขอดูเขา
ขอแบบ smooth อ่ะ
ขอดูเขาอีกทีนะ
อ่ะขอขอ
มาโอเค
อ่ะ
เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ไม่เจ็บเลยเลยเพราะกูตัวเบา
เออ เออ
มียากกว่านี้ไหมครับอืมพอดีแบบฝึกวิชานินจามาพวก free running ก็คือมันผมว่ามัน basic ไป หยอกหยอกหยอกอ่ะต่อต่อมีมีตรงไหนอีกไหมครับ
โอเคครับด่านสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปเกาะครับเกาะปีน
เกาะ อ่าได้
ใช่เกาะฝึกเกาะ
ตรงไหนดี
เดี๋ยวเกาะตรงนี้ ถ้าเกาะนี้จะใช้ในกรณีที่ขึ้นกำแพงที่สูงสูงขนาดนี้นะครับผม
เอ้ยเอาจริงดิมันมันสูงไปเปล่า
สูงเกินไป ใช่
มันใครไปเกาะถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ฝึกอันนี้
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราลองอันนี้ครับผม
อ๋อลอง
โอเคลองอันนี้
เออมันต้องแบบนี้
อ่า
เออ
เราจะสาธิตลงมาสมมติว่ากำแพงอันนั้นสูงขนาดนู้นเราจะต้องปีนขึ้นไปแล้วไปเกาะข้างบนอ่าเราจะสาธิตลงมาสั้นๆข้างล่างครับผม
อ่า อ่าดูดูดู
วิธีเกาะกระโดดไปเกาะหรือจะเดินมาเกาะก็ได้อันนี้แล้วแต่คนฝึกเลยครับโอเคกระโดดมาเกาะ
อ่า เกาะปั๊บ
ปุ๊บ วิธีเกาะคือการเหยียบด้วยปลายเท้าครับผมแขนตึงย่อลงมา
อ่า
นั่งลงที่ส้นเท้าเลย
อืม
ค้างอยู่ท่านี้อยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยครับผม
เฮ้ยอ่ะปล่อยให้เขาเดี๋ยวจับเวลาเลยหนึ่งชั่วโมงก็ยอมยอม
<laughs> โอเคอ่านี่ฝึกเกาะแค่นี้ครับผมฝึกความทนทานสามารถเคลื่อนย้ายซ้ายขวาได้ใช่
อ๋อเออเห็นเคยเห็น
ปีนขึ้นก็ได้อย่างนี้โอเค
ไอ้ไหนลองเลยลอง
โอเคครับเดี๋ยวลองดู
อะไรอ่ะ
ไม่มีใครขัดด้วย
มึงก็ไม่ขัดกูเลย
เออ
เกาะ
ครับปลายเท้าดีครับ
เฮ้ย เป็นชั่วโมงเลยนะ
โอเคอ่ะเราไปกันเดียวเหรอ
ไม่ทุกคนแล้วกด
อ่าครับ
stop ดูดิ
อ๋อ
กด stop อยู่ได้เป็นชั่วโมงเลย
เออ
เฮ้ยอุ้ยดีมากครับผมโอเค
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนถ้าไม่มีวิชาตัวเบาก็คือทำไม่ได้ไง
อ่ะ
ใช่พอดีผมมีวิชาตัวเบาอันนี้คือหลักสูตรพื้นฐานมีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผมขอท้าพี่แข่งดีกว่า
เบสิก ได้เลย
เฮ้ย
โอเค
ทุกคนว่าผมจะชนะไหม
อ่า
โอเคครับก็คือพอรับคำท้าผมแล้วนะกติกาคือเนี่ยพี่เห็นไหมมันจะมีสามตึกจุดสตาร์ทผมผมดูแล้วจุดสตาร์ทจะอยู่ที่ตึกที่สามเส้นชัยจะอยู่ที่ตึกที่หนึ่งครับ มันจะเป็นแนวแบบล่ารางวัลนะพี่ ถ้าชนะปุ๊บที่หนึ่งมีกล่องสุ่มอยู่ที่เส้นชัย
เส้นชัยอ่า
อ่ะผมตั้งชื่อว่ากล่องกล่องสุ่มนี้ว่ากล่องสุ่มมูลไลท์อันนี้พี่รับคำท้าผมแล้วนะถ้าพี่ถ้าชนะพี่ก็ได้กล่องสุ่มแต่ถ้าผมชนะผมได้นะ
รับแล้วครับ โอ้ได้เลย
ถ้าชนะผมได้เรามาลุ้นลุ้นเลยว่าในกล่องนั้นอ่ะจะมีอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าในกล่องสุ่มมีอะไรเดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกันเลยเรื่องด่านเนี่ยผมเดินดูหมดแล้วว่าจะเอาประมาณไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกันเลยครับทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมส่งไอ้บาสไปที่จุดสตาร์ทแต่ผมอะอยู่ที่เส้นชัยพร้อมกับกล่องสุ่ม ทุกคนคิดว่าใครจะชนะถ้าผมรอขนาดเนี้ยอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นชัยแล้วผมไม่ต้องทำอะไรมากผมวางกล่องสุ่มไว้นี่ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นเกมรอดีกว่านะรอเขามาแล้วค่อยวิ่งไปคว้ากล่องเลยระหว่างรอก็เกมที่ผมจะเล่นก็เป็นเกม Garena Moonlight Blade นะครับผมเป็นเกมที่แบบว่าเกี่ยวกับจอมยุทธเกมนี้สามารถสร้าง character ที่เราชื่นชอบให้เหมาะสมกับ character ตัวเราได้อ่าอารมณ์แบบว่าเหมือนเราอยู่ในเกมจริงๆเลยแล้วก็มีนี่อีกเขามีอาชีพหลักหกอาชีพแล้วก็มีอาชีพรองให้เราเลือกเล่นตามที่เราต้องการเลยเกมนี้คือแบบเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเกมอะแล้วภาพชัดแบบ โฟร์ เค อะเล่นกับเพื่อนๆนี่ผมว่าสนุกเลยสามารถรวมทีมกับเพื่อนแล้วก็จัดกิลด์สุดยิ่งใหญ่มาแบบว่ารวมกลุ่มเล่นกันได้เลยแล้วก็ในเกมมีระบบ พี วี พี ต่อสู้สุดมันนะครับทุกคนมีแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง ห้า วี ห้า แล้วก็ สี่สิบ วี สี่สิบ เกมนี้นะครับโดดเด่นทั้ง พี วี พี และโหมด Battle Royale และระบบ Skill War แล้วก็สัมผัส quest เนื้อเรื่องสุดประทับใจพร้อมดื่มด่ำกับบรรยากาศในเกมได้เลยเหมือนแบบผมตามที่ผมบอกเข้าไปอยู่ในเกมเหมือนเราไปอยู่ในเกมแล้วก็เล่นก็น่าจะเริ่มแข่งละเดี๋ยวเราตั้งหลักรอแต่ผมชิลไงนั่งเล่นเกมรอแล้วก็ผมว่า ยืนรอก็ได้อยากเป็นหนึ่งในใต้หล้าแบบผมอะผมเป็นนินจายังไงผมก็ชนะ อืม
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มแข่งกันแล้ว ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่มุมตึกอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราต้องต้องไปตึกฝั่งนู้นริมสุดฝั่งนู้นเลย ใครไปถึงก่อนก็คือชนะเลยพี่
โอเคครับ
อ่า พี่พร้อมยังพี่ว่าผมว่าพร้อมมากอะนะ
พร้อมแล้วครับผม
โอ้ย
<laughs> ดีดมากตอนนี้ครับ
พร้อมยัง หนึ่งสองสามไปพี่ เฮ้ยเฮียเอาจริงเหรอ ทางนี้ไปดูดีกว่า
อันนี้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 
โอ้ยดูอะไรเนี่ย เชี่ยไปไหนแล้วลงไปแล้วใช่เหรอเขาลงไปแล้วเหรอ เฮ้ย ลงไง เฮ้ยลงนี่ได้ป่าวะ
หายไปไหนแล้ว ทุกคนหายไปไหนแล้ว โอ้โห
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ตามเขาไม่ทันแต่ผมมาเอากล่อง กล่องสุ่มหนึ่งกล่องที่เส้นชัยอ่ะมันมีอยู่หนึ่งกล่องแล้วผมจะเดินถือกล่องเนี้ยแล้วก็เฉลยไปเฉลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าในกล่องนี้มีอะไรนะ จริงด้วยเพราะว่าทีมงานเป็นคนจัดมา ผมก็ไม่อยากเปิดอยากให้ทุกคนเห็นพร้อมกัน ไอ้ต้ามึงจะมาตอนไหนวะ ถ้าเขามากูจะได้ยินเสียงวะกูรออย่างนี้เลยเนี่ยคือแบบเนี่ยอยู่แค่เนี้ยอยู่แค่เนี้ย ถ้าไม่ใช่เขามาปุ๊บวิ่งมาแซงกูกูเหวอเลยนะถ้ากูแพ้ก็งงเลย เออมาเดี๋ยวรอรอตอนเขามาแล้วเดี๋ยวมึงรอตั้งกล้องรองูเลยนะโอเค เฮ้ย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  อุ้ยผมว่าผมไวแล้วนะผมไวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย
ไวมาก
โอ้ผมบอกแล้วว่ายากหน่อยนะพอมาฝึกวิชาให้นินจานินจามันโหดนะผมบอกก่อน
โอ้โห ผมก็ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้ครับ
ผมมีวิชาตัวเบาอะครับอันนี้เหรอครับทุกคนที่มันคือกล่องสุ่มมูนไลท์ผมขอแอบเปิดดูได้ไหมครับว่าคืออะไร เอ้ยเสียใจด้วยนะครับ ที่ผมถึงก่อนขอโทษด้วยแล้วกัน บอกสอนวิชาให้ผิดคนไงพอดีลูกลูกศิษย์คนนี้มันโหดเกินอ๋อหนึ่ง สอง มันจะคืออะไร อะไรแน่ เอายังเปิดพร้อมกันเลยนะ one two three go ฮึบ เฮ้ย นี่มันพระจันทร์นี่หว่าอ๋อ Moonlight นี่คือกล่องสุ่มของรางวัลเราเราได้พระจันทร์ เฮ้ยทุกคน มีนี่ด้วย เดี๋ยวผมฝากถึงนะครับผม
ผมอยากได้มากเลย
ได้ผมเขาอยากได้แต่ต้องขอโทษด้วยนะว่าผมชนะเฮ้ย
เสียใจ
นี่มันโค้ดเกม Garena Moonlight Blade นี่หว่าผมว่าผมได้โค้ดมาผมว่าผมแจก เอฟ ซี ดีกว่าถ้าใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้ในแฟนเพจ Facebook นะครับผมแล้วผมก็จะดูคอมเมนต์ว่าเมนต์ไหนถูกใจผมก็จะแจกโค้ดนะครับสิบคนถือว่าผมได้อันนี้แล้วอันนี้ผมแจก เอฟ ซี ดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญใครอยากสนุกแบบผมแบบเป็นหนึ่งในใต้ล่าแบบผมก็ไปสนุกกันได้ในเกม Garena Moonlight Blade นะครับผมดาวน์โหลดได้ใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับผม ผมเดินไปข้างหลังดีกว่า ไปข้างหลังดีกว่า
ผมโหดไหมผมเร็วไหม
โหดมากเก่งแบบไม่ไม่เคยเจอใครโหดขนาดนี้มาก่อน
อ่าพี่เล่นมากี่ปีละ
พี่เล่นมาสิบปีแล้วครับ
สิบปีโอ้โหสิบปี
สิบปีก็แพ้อ่ะ
แต่ต้องแพ้แพ้วิชาแต่ต้องแพ้วิชาตัวเบาแบบผมเลยนั้น
เออสิบปีแล้ว อืม
พี่อยากรู้ไหมผมทำไมผมถึงโหดขนาดเนี้ย
ครับบอกหน่อย
เฮ้ยจะขอเป็นอาจารย์จะขอเป็นลูกศิษย์แล้วโอ้โห มาพี่เดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วครับเดี๋ยวผมขอก่อนผมเป็นนินจาไงเดี๋ยวต้องพวกปากก่อน หนึ่งสองสามสถานนินจาแยกร่าง
อะไรวะอะไรวะ
เอาเอานี่ไงพี่ผมผม
เอ้า
เอ้า
ชนะแหละ
อะไรอ่ะ
ตึงแล้ว ผมแยกร่างได้จริงอ่ะไม่เชื่อ
ก็นึกว่ามีตัวเบาอย่างเดียวมีแยกร่างด้วย
อ่าผมแยกร่างได้ด้วย
เรียกร่างนะพี่
อืมเอามีกล่องด้วย
มีสองกล่องด้วยนี่
เฮ้ยเอาให้กล่องนี้พี่เปิดแล้วว่ามีอะไร ปึ๊บ
ทะแด
อ่าเป็นพระจันทร์เหมือนกันนะครับผม
น
ผมเฉลยก่อนแล้วกันผมไม่ได้แยกร่างเมื่อกี้นะผมแยกร่างตั้งนานแล้วพี่ตั้งแต่ตอนพี่สอนอ่ะพี่สลับสองสอนสองคนนั่นอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เอ้า
สอนสองคน
สอนสอนสองคน
สอนสองคน
ใช่แล้ว
ใช่พี่ไม่รู้ใช่ไหม
แล้วแล้วเมื่อกี้ที่จุดสตาร์ท
ไม่รู้ครับ สตาร์ท
คนนี้
ผมวิ่งออกมากับคนนี้
ใช่แต่ผมยืนรออย่างนี้นานแล้ว
อ้าว
ตอนพี่กระโดดมาผมก็เลยวิ่งมาคว้าก่อน เกือบไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
เกือบไม่ทัน
โดนต้ม
เออ มึงรู้ว่าต้นอ่ะไอ้ต้นคลิปที่เขาบอกเขาเป็นแฝด
ใช่ใช่
เออกูคือที่
เขาจะมาแกล้งเราคืนไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่า
ไอ้เหี้ยเขาไม่ต้องแก้ก็ชนะ
ไม่ต้องแกล้งก็เกือบชนะแล้ว
เออ
แล้วกูก็ยืนหัวเหวอมายังมายังเอากระโดดมาแล้ว โดดข้างบนนี่มายังไงอะถ้าเขาไม่สะดุดตรงนี้นะเขาคว้าก่อนแล้ว
มีเหรอ
โอเคตามนั้นทุกคนผมแจกให้ เอฟ ซี ทุกคนดีกว่าสิบโค้ดนะใครอยากร่วมสนุกอย่าลืมแฟนเพจของเรากดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ไปคอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยใครอยากเป็นหนึ่งในใต้ล่าแบบพวกเราก็
อ่า
อย่าลืมดาวน์โหลดได้เลยเกม Garena Moonlight Blade เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ระดับพรีเมียมใหม่ล่าสุดจาก Garena เกมนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็ mobile เล่นได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือเลยแล้วก็ที่สำคัญกราฟิกในเกมสวยงามคมชัดระดับโฟร์
สวยจริงสวยจริง
เค คือแบบภาพลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอะ โฟร์ เค อะทุกคนทุกคนอย่าลืมไปดาวน์โหลดเล่นกันนะครับผมอยากเป็นหนึ่งในใต้ล่าก็ดาวน์โหลดเลยสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วติดตามให้นินจาแล้วก็ฝากติดตาม
มีช่องทาง
มีช่องทางไหมครับผม
อ่า Facebook นาธานมนเอกแล้วก็ ไอ จี นาธานจุดบีครับ
อ่าเขามีฝาแฝดนะเดี๋ยวไว้มีโอกาส
ก็ มีโอกาสร่วมงานกันอีก
ได้ช่องเราเป็นช่องแฝดอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวพาไปทัวร์ฝาแฝดอ่ะ
เฮ้ย ทัวร์หมายถึงทัวร์อะไร
เฮ้ยเผื่อพาเขาไปแกล้งคนอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อเออโอเค
เออเพราะเราแกล้งกันเยอะแล้ว
ใช่มาบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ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 
เอาขอโทษ